สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ทุกคนก็อยู่กับป๊อปคอร์นอีกแล้วนะคะ เหมือนเดิมเหมือนเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะป๊อปคอร์นก็พามาในเกม Mahjong Ways สองนะทุกคนเออเป็นเกมที่เมื่อก่อนเล่นบ่อยมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นนานแล้วนะคนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวเรามาดูทุนกันก่อนนะสำหรับใครที่ขอเข้ามาว่าพี่ป๊อปคอร์นขาขอเป็นอ่า Mahjong Ways สองงบแบบว่าเออหนึ่งร้อยบาทเออคนงบน้อยทุนน้อยนะคะ ก็มาจัดกันมา เดี๋ยวขอเริ่มกันเลยที่ bet บาทนะ แบบล้างหน้าแบบเบาๆชิวๆไปก่อนนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะจ๊ะสำหรับอ่าเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยเด้อเออ ดูเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงกันเท่านั้นนะจ๊ะ โอเค ไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เออ โอเค ยังถือว่าไหลได้อยู่ ยังถือว่าไหลไปแบบชิวๆอยู่โอเคนะคะสำหรับใครที่ถามป๊อปคอร์นเข้ามาว่าเล่นอยู่ที่เว็บไหนก็ตามได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป๊อปคอร์นด้วยนะจ๊ะน้องๆ เออ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันแบบเบาๆชิวๆก่อนวัยรุ่นใจร้อนก็ต้องเทอร์โบไปเลยครับ ใครใจร้อนเทอร์โบไปเลยครับ เออจัดให้จัดให้ครับวัยรุ่นใจร้อน <laughs> วันนี้จะรอดหรือเปล่านะ ไม่รู้วันนี้จะรอดหรือเปล่า เออ ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ก่อนเราจะไป bet เยอะเราก็ต้องแบบว่าลองเชิง bet น้อยๆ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 สุดเลย เพราะว่าวันนี้เรามาแค่ทุนหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะทุกคน เออ โอเคไหลต่อครับ ไหลได้อยู่ โอเค ยังไหลไปอีก โอ้โห ถ้าแดงมาช่องแรกน่าจะสวยกว่านี้ โอเค ไหลขีดครับ สวย เออ พอไปวัดไปวา ยังพอไปวัดไปวา โอเค ไหลห้านะ สวย ไหลห้าขีด โอเค ไหลสอง โอเค ไหลยาวครับ คูณห้าไปเลยจุกๆ โอเค ได้สิบบาทอยู่ ได้สิบบาทอยู่ เดี๋ยวเพิ่ม bet ให้เป็นสักสองสามบาทนะ เดี๋ยวอีกสักนิด อีกสักนิด อีกสักนิด <laughs> โอเคนะจ๊ะ เออ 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 เป็นไง bet บาทอ่ะ ครับ สวยครับ เออ สวยครับ เออ นี่ไง ยังถือว่ามาอยู่ แต่ยังไม่ได้ลุ้นฟรีนะ ใจเย็นๆ ใจเย็น ใจเย็นๆ เปิดมามันจะฟรีเลยก็เป็นไปไม่ได้ <laughs> เออ เริ่มล้าวายมาสองตัวติดแบบนี้ก็สวย สามมาเปล่าช่องแรกไม่มาวะ ภาคไม่ทันนะทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นไอ้อันเนี้ย เทอร์โบอะเรียบร้อยคูณห้า เออ เออ วายสองตัวแบบนี้ไหล โอ้โห เต็มช่อง สวยครับ ไหลสองครับ โอเค เรียบร้อย ไหลห้า สวย โอเคเดี๋ยวป๊อปคอนเพิ่ม bet ให้นะสำหรับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรให้ดูทุกคนคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะป๊อปคอนเล่นให้ดูทุกๆเกมเลยเด้อเล่นให้ดูทุกๆเกมเลย เออ มา ใกล้มายังใกล้มายังฟรีอ่ะหมายถึงฟรีอ่ะเออเริ่มมาตัวแพง สวยครับตัวนี้มาเปล่าตัวแพงๆเนี่ย เออ มาเดี๋ยวเพิ่ม bet ให้ ถึงเวลาละ ถึงเวลาละ เออไหลสวยไหลห้าขีดต่อ โอเค โอเคเลยโอเคเลยมา สามบาทไปเลยครับ สามบาทไปเลยครับ ไปสามบาทไปเลยครับ สำหรับใครนะที่อยากให้เล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะน้องๆโอ้โหสวยครับ เรียบร้อยสวยดอกนี้ไหลขีดแดงด้วยโอ้โห ไปสามบาทเอาเรื่องว่ะ โอ้โห ถามจริงร้อยเจ็ดสิบแล้วนะแต่ไปที่ร้อยเจ็ดสิบแล้วนะน้องๆ โอเค เรียบร้อยไหลแดงแบบนี้ไหลแดงแล้วก็ไหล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 ขีดครับไหลขีดครับเรียบร้อย ช่องแรกมาเปล่าห้าขีดห้าขีดช่องแรกห้าขีดช่องแรกขอห้าขีดช่องแรกอือหือ ห้าขีดช่องแรกยังไม่มานะทุกคน ห้าขีดช่องแรกยังไม่มาโอ้โห สุดปัง สุดปังไปเลยครับ มาเบสสามบาทเอาเรื่องไปต่อ ไปกันต่อเบสสามบาทเอาเรื่องมาลุ้นฟรีแล้วลุ้นฟรีแล้วแหละ เรียบร้อยโอ้โห <laughs> นึกว่าจะมาแล้วอะโอ้โหยังตกลงมาอยู่โอเคยังโชคดีอยู่นะ ยังโชคดีอยู่นะ ถือว่ายังตกลงมาแล้วโอเคไป bet สามบาทขอดู bet สามบาทหน่อยว่าเป็นยังไง ฟรี bet สามบาทว่าเป็นยังไง อืมแบบนี้อ่ะ <laughs> เฮ้ยถามจริง โอ้โหนึกว่าจะไม่แตกละ โอ้โหหกบาทแม่ เกินไป เกินไปเออไหลสอง ขอขีดช่องสอง โอ้โหไม่มาครับได้สิบสองบาทเกินไปไหมอ่ะได้สิบสองบาทอ่ะโอ้โห โอ้โห ขอไปไหลนอกดีกว่าโอ้โหไหลนอกมาแบบนี้เรียบร้อยบอกเลยไหลนอกมาแบบนี้ ไหลนอกมาแบบนี้คือแบบว่าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทแล้วสุดปัง สุดปังบอกเลยเออ เอาดิ เอาดิ เออใครดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนโอ้โหเรียบร้อยมามาอีก ไหลอะไรอ่ะไม่ไหลละ เออ เพิ่ม bet เป้าเพิ่ม bet เป้าเพิ่ม bet เป้า โอ้โหสวยครับ สวยครับ มาฟรีรอบนี้ขอเหอะฟรีรอบนี้ต้องมาแล้วปะ โอ้โหฟรีแบบ โอ้โหถ้าเป็นแบบนี้ไม่ต้องเข้าดีกว่า เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยเลยมาสิบหมุนสิบหมุนก็จะไปละโอเคปะ มา bet สิบบาท bet สิบบาทสิบหมุน มา เออ มาวายสองตัวแบบนี้เออมาไหลต่อโอ้โหไม่ไหลวะ เออไหลไหลขีดไหลขีด ห้าขีดมาช่องแรกห้าขีดโอ้โหสวย ห้ามาอีกโอเคไหลห้าขีดต่อเรียบร้อยจังหวะนี้ โอ้โหห้าร้อยแล้วครับ ห้าร้อยจุกจุก เออเอาเรื่อง เอาเรื่องว่ะ ไหลขีดครับสวย สวยไหมล่ะสวยไหมล่ะโอ้โหเข้าฟรีอีกแล้วมาเข้าฟรีอีกแล้ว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 มา เข้าฟรีอีกแล้วมา รอบนี้ขอเถอะ เออเอ้ยรอบนี้มาว่ะเออรอบนี้ได้อยู่ไหลห้านะ เรียบร้อย โอ้โหรอบเมื่อกี้ไม่แตกสักบาทแบบงงอะรอบเมื่อกี้แบบงงมากไม่แตกสักบาทอะทุกคน อืมแตกดอกเดียวครับ ขออีกหน่อยเออพอได้ไหลห้าไหลห้า โอเคไหลห้าแล้วไหลอะไรต่อ อืมเกือบฟรีในฟรีไหมล่ะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้อ่ะคือมันไม่แตกสักบาทเลยอ่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้มันยังพอได้อยู่ โอเคไหลขีดครับ ไหลขีดครับไหลห้าขีดครับไหลห้าขีดตรงนี้ไหลสองต่อ โอเคไหลห้าขีดต่อ เรียบร้อย โอเคสองร้อยเก้าสิบแปดบาทก็ยังพอได้อยู่นะ ก็ยังพอได้อยู่เออ มาฟรีนี้ก็จะไปละหมดฟรีนี้ก็ไปละ เรียบร้อยไหลห้าไหลสาม เออ เออไหลขีดนะไหลขีดนะไหลขีดนะขอห้าช่องแรกได้เปล่า โอ้โหไม่มาโอเคนะทุกคนโอเคเราก็ทุนร้อยนะก็มาเล่นให้ดูว่าทุนร้อยแตกไปเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราก็ เรียบร้อย <laughs> ไหลต่อ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเกมหน้าอยากให้ป๊อปคอร์นเล่นเกมอะไรดูก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะก่อนจากไปใครกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะจ๊ะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ